สวัสดีครับ จากร้านของเล่น ThaielectricToy ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอของเล่นเสริมพัฒนาการของเด็กอีกชนิดหนึ่งนะครับผมมันคือตัว Match Balance นะครับ มันเป็นตาชั่งเพื่อสมดุลระหว่างจำนวนแล้วก็ตัวเลขนะครับผม อันนี้ไว้สำหรับ อสอนการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขให้ น้องๆหนูๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านะ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ ดูคร่าวๆนี่โอ้อุปกรณ์น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ชึบ นี่แหละ แกะกันสดๆเลยครับ อ้าว อ่า นี่ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งนะครับผม วางเลย อันนี้อะไรเอาไว้ก่อน อืม อันนี้ น่าจะเป็นคานเนาะ แกะดึงก็สดนี่แหละครับ อันนี้ตั้งเสา ใช่ไหมเอ่ยใช่แหละ ก็อันนี้ นี่แล้วก็ นี่ นะครับยังไงต่อ ยังไงอีกอันนี้คือตัว อะไรเนี่ย อืม ตัวถ่วงน้ำหนัก ใส่นี้ มีให้หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมแกะครั้งแรกเหมือนกัน ชึบ อ่า เหลืออันหนึ่ง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ สังเกตดูว่าเวลาเราแกะออกมาจากกล่องมันจะเอียงเอียงเห็นไหมครับ คือน้ำหนักเออมันไม่ค่อย balance คาดว่าน่าจะเอาไปถ่วง นะเหน็บ เหน็บเท่าไหน แถวนี้มั้ง ลองดูครับ ดีขึ้นไหม ยังไม่ดีขึ้นอีกนิดหนึ่ง อีกสักอันหนึ่ง เหน็บตรงนกนี่แหละ เออ ดีขึ้นแล้ว โอเค ดีขึ้นไหม หรือขยับมานี้หน่อยหนึ่ง อ๋อ นี่เขาเหน็บกันตรงนี้ ผมก็เนาะ นี่มันมีตรง มันมีจุดหนีบอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ยังไม่ได้เราก็ขยับไปเรื่อยๆ ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้น ขยับอีก สักครู่นะ โอเค <coughs> น่าจะดีขึ้นแล้วครับผม ทีนี้วิธีการเล่นของมันก็คือ มันจะมีสองฝั่งนะ สมมุติว่า ให้ อันนี้คือ หกใช่ไหมครับผม อ่า หก แล้วก็เอาเนี่ย อ่า อันนี้คือสมมติว่าอันนี้เป็นฝั่งคุณแม่นะครับ อันนี้แม่แขวนไว้ที่หลักหลักหลักหกเนาะ ทีเนี้ยคุณลูกอ่ะ ก็จะต้องเอามาบวกลบกัน มันก็อย่างเช่นก็คือสาม บวก สามมันก็คือหกเห็นไหมครับ มันก็จะ balance กันเลย ทีนี้วิธีการบวกมันได้หลายแบบนี่ มันอาจจะไม่ต้องเป็นสามบวกสามก็ได้ มันอาจจะมาหกอันเดียวก็ได้ อ่า เห็นไหม มันก็จะ balance เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ มันอาจจะไม่ใช่ หกอย่างเดียวก็ได้ มันอาจจะเป็น อ่ะ หนึ่ง หนึ่งบวกกับอะไรครับ หนึ่งบวกกับสามเป็นสี่ ทีนี้เหลือกี่อัน ก็ เอ่อ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ แล้วก็ บวกอีก บวกอีกสอง ปึ๊บ เห็นไหม มันก็คือหกเท่ากัน เห็นไหมครับผม เอาใหม่ ทีนี้ ลอง ลองเปลี่ยนดูบ้าง เอา เราตั้งไว้ที่หกเหมือนเดิม เอาเป็นหก บวกสามแล้วกัน เป็นเก้า เห็นไหม น้ำหนักมันก็จะไม่ balance แล้ว ทีนี้จะทำยังไงให้มัน balance นะครับ อันนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาเริ่มใหม่แล้วกัน เอาเป็น สาม บวกเท่าไหร่ดี สามบวกห้า เป็นเท่าไหร่แล้วครับ เป็นแปดใช่ไหม มันยังไม่ balance ใช่ไหม เราก็เพิ่มอีกหนึ่ง เป็นเก้าพอดีเลยเห็นไหมครับ ฝืดนิดนึงนะ อืม ทีนี้ก็ พอเข้าใจวิธีการเล่นไหมครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้การ์ด การ์ด อันนี้สมมุติว่า เป็นน่าจะเป็นการ์ดโจทย์นะครับผม น่าจะเป็นการ์ดโจทย์ อ๋อ เป็นโจทย์ เป็นโจทย์นะครับผม แปดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อืม ก็คือคุณคุณแม่คุณพ่อเป็นฝั่งตั้งโจทย์แล้วก็คุณลูกเป็นคนบวก อย่างนี้ใช่ไหม ลองดู อ่าลองเล่นตามการ์ดดู อันนี้อะไรเนี่ย แปด บวกสองเหรอ อ่ะแปด อันไหนคือแปด หนึ่ง อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือเก้า หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่แปด อ๋อ อ่ะ สมมุตินะ เล่นตามการ์ดนะครับ แปด บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดบวกสอง เท่ากับสิบ สิบ สิบ สิบนี่เลยได้ไหม ได้ เห็นไหม ได้เหมือนกัน มันมีหลายวิธีนะครับ ผมจะให้ผลลัพธ์มันเป็นสิบ อาจจะเอาเป็นสิบอย่างนี้ก็ได้ เอาเป็นสอง เอารูทสักครู่นะ สอง สองบวก สองบวกสี่ เป็นเท่าไหร่แล้วครับ เป็นหก แล้วก็ เท่าไหร่ ต้องบวกอีกสอง ถึงจะเป็นแปด ใช่ไหม อ๋อ เอ๊ะ แล้วผมบวกผิด อ๋อ ไม่ใช่ดิ ฝั่งนี้มันเป็นสิบ ผมพูด ผมบวกผิด อันนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ แปด ก็ต้องบวกอีกสอง ก็ต้องแขวนไปอีก จึ๊บ เห็นไหมครับผม balance ยัง โอเค มันฝืดหน่อยนะครับ เข้าใจวิธีการเล่นแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ เหมาะมากเลยนะคุณแม่ ผมว่าผมก็จะเอาไว้ให้ลูกผมสักอันหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ชอบอ่ะ แล้วก็สีสันค่อนข้างสดใสนะ เอ่อ ใช้ได้เลยครับ สำหรับคุณแม่คุณพ่อ เอ่อ ผมว่าเป็นของเล่นที่ดีมากนะ ห่างไกลจากให้ลูกเล่นมือถือนะครับ ถ้าชอบสินค้าตัวเนี้ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ